กินหยังก็อยากกินน้ำซุมื้อนี้ลูกชาย อันนี้สิมา อันนี้เป็นสมูทตี้อ่าสตรอเบอรี่ สติ๊กเอาโยเกิร์ตเอาน้ำผึ้งใส่ปั่นบ่ได้มีหยังหรอก สติ๊กบ่ได้มีน้ำเชื่อม ใส่ดิ C'est bon? สติ๊กดีใจทุกเทื่อที่สติ๊กเฮ็ดหยังแล้วลูก กินนะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.
โอ้ยเป็นแนวใดน้อซุมื้อนี้อยู่ประเทศเฮาหึประเทศลาวเฮาล่ะ ทุกมื้อแล้วสาวติ๊กเบิ่งข่าวสาวติ๊กละอุกใจสาวติ๊กละแบบสงสารน่ะสิสงสารแบบแฮ่งคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ได้สงสาร แบบซุมื้อนี้ล่ะทุกอย่างแพงหมดเนาะพิลึกพิโล อาหารแพงแล้วโดยเฉพาะเป็นเรื่องน้ำมันแม่นบ่อยู่ลาวอะซุมื้อนี้น้ำมันแบบขาดแม่นบ่ ขาดแบบเบิ่งข่าวบ่ได้ก็คนไปต่อคิวท่าซื้อน้ำมันน่ะสินะ เออเราอาทิตย์ก่อนแล้วสาวติ๊กเห็นข่าวอีหยัง คนลาวเฮาไปท่าเฮ็ดพาสปอร์ตอ่า ตั้งแต่เที่ยงคืนน่ะสิว่าบางคนเอาเต็นท์เอาหยังไปนอนท่าสิว่าเพื่อสิอ่าเพื่อสิได้เฮ็ดพาสปอร์ตได้ไปอันเฮ็ดเวียกอยู่นอกประเทศอะสินะโอ้ยตาย สติ๊กเบิ่งข่าวอีหยังก็อุกใจซุมื้อนี้หั่นแหละอันนี้แหละเป็นเวลาที่คิดลาเป็นแบบสงสารพ่อสงสารแม่สินะ ก็หั่นแหละตอนนี้ประเทศลาวเฮาเป็นวิกฤตหนักเลยเนาะ เงินกีบละเป็นทึกๆก็แท้ว่า ซุมื้อนี้อันอีหยัง ซุมื้อนี้เงินอันเงินบาท หนึ่งพัน บาทเท่ากับอ่าฮอดห้าแสนปลายแล้วได้ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งร้อยยูโรก็ฮอดฮอดล้านห้าล่ะ เป็นเป็นเงินอันเป็นเงินอื่นขึ้นหรือว่าเงินกีบอันลงวะสาวติ๊กก็บ่ฮู้ โอ้ยนั่นแหละเป็นอะไรก็สู้ๆเด้อพี่น้องคนลาวทุกๆคนคือว่าแหละตอนนี้ละเป็นทั่วโลกเจอวิกฤตตัวนี้ละอันวิกฤตอีหยังว่าอันข้าวยากหมากแพงอะสินะแต่ว่าประเทศลาวเฮาหนักปีนี้ฮะสาวติ๊กเห็นข่าวหนักอีหลี หั่นแหละสาวติ๊กโอ้ย เป็นตาอุกใจ เราอันมื้อเช้านี้สาวติ๊กเห็นข่าวอหย่างอัน คนลาวเขาพากันไปอันขายคำ ไปเลียนคิวอันอยู่อันตอนหน้าห้างอันอหย่างวะคำอหย่างวะพวงสิว่าเออ พิลึกพิโลนั่นแหละแล้วก็มีหลายข่าวหลายข่าวอย่างตอนนี้อยู่เวียงจันทน์นะสิอยู่เมืองอหย่างว่ามีโจรกำลังระบาดละโจรโละลักลักเล็กขโมยน้อยอะสินะโอ้ย คือว่าแล้วช่วงข้าวยากมากแพงแล้วทุกคนต้องเอาชีวิตตัวเองรอดว่าซั่นๆแล้วแบบ มันต้องเกิดมีลักเล็กขโมยน้อยเกิดมีโจรมาหลายโอ้ย อุกใจแท้ว่าซุมื้อนี้เบิ่ง Facebook แล้วสติกเจ็บเส้นเจ็บหัวคือว่าแล้วสงสารพ่อสงสารแม่แด่ดูต้นพ่อดูต้นแม่แด่ ขนาดเบิ่งเบิ่งสิว่า ก็คือว่าแหละเนาะอันคนลาวเฮาคนลาวเฮามีหยัง คนลาวเฮามีเจ็ดล้านคนเจ็ดล้านคนเราสติกสิแบ่งมีสามประเภทคนลาวเฮามีสามประเภทสามชนชั้นสามประเภทว่าซั่นซะเออ สติกคิดเองอะอันนี้สามชนเรื่องชนชั้นเนี่ย <laughs> สติกบ่สร้างสิว่าจังใดแต่ว่าสติกว่าคนลาวเฮามีอ่าอย่างสามประเภทสิสามชนชั้นว่าซั่นซะก็คืออันคนลาวเฮามีเจ็ดล้านคน แล้วบัดนี้ล่ะโอเคสองล้านคนล่ะสองล้านคนล่ะเป็นคนที่แบบรวยแท้รวยว่ารวยแบบบ่สนพี่สนหาบ่สนไผบ่สนใจไผรวยที่สุดนั่นแหละเพราะว่าสาวติ๊กเคยเจอแล้วเคยเห็นแล้วคนลาวที่ที่รวยที่สุดล่ะชนชั้นนี้ล่ะคนลาวที่รวยที่สุดรวยแบบรวยแท้รวยว่าสินะอืมแล้วก็อัน นั่นแหละสองล้านคนเป็นคนที่รวยแท้รวยว่าบ่สนใจไผอันนี้นั่นแหละรวยเป็นคนชั้นสูงว่าซั่นซะเออแล้วมันนี่ล่ะต่อมาอีกสองล้านคนสองล้านคนเป็นคนอ่าแบบ พนักงานแบบอหย่างเป็นคนแบบอหย่าง พออยู่พอกินว่าซั่นซะชนชั้นกลางพออยู่พอกิน แล้วบัดนี้อ่าอีกอ่าสามล้านคนสามล้านคนเป็นคนอัน หาเช้ากินค่ำนี่ได้หลาย โอ้ยแต่นั่นแหละ ครอบครัวสติกก็เป็นคนอยู่ในอ่าชนชั้นที่สามก็คือหาเช้ากินค่ำนั่นใจสติกก็จนบ่อยากเบิ่ง Facebook แล้วซุมื้อนี้เบิ่งแล้วมันก็แบบอิหยัง หั่นแหละในใดก็สู้ๆไปนำกันพี่น้องคนลาวเฮาเดี๋ยวมันก็สิผ่านไปดอกเนาะ <laughs> ช็อกโกแลตเต็มปาก มานี่มานี่เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง <laughs> จิว่าซะแต่ว่ามื้อเมื่อกี้เอาเมื่อกี้ละแกนิดอันของแกนิดไปใส่ เมื่อกี้มามาเอาห้าแกนิดเอาไปทิ่มใส่ปักแต่ปักตู้ เป็นหวัดลูกสาวแล้วเป็นหวัดยังบ่ดีปานนี้คือว่าแล้วไปโรงเรียนเราไปเอาไปติดน้ำมูมาปกติลูกชายสาวติ๊กบ่เคยเป็นหยัง โอ้ย หั่นแหละเนาะโอ้ย จังได๋ เมื่อเอิญเมื่อก่อนเอิญสาวติ๊กเบิ่งซองหนึ่งแล้วซองคนลาวแล้วเขาจะอันเมื่อก่อนตอนสาวติ๊กอยู่ลาวแล้วอันน้ำหวาน <laughs> เขาจะขายน้ำหวานถุงละ สองพัน กีบแม่นบ่อันสามถุง ห้าพัน กีบแต่ว่า อันซุมื้อนี้แล้วสาวสาวติ๊กเห็นล่ะถุงน้ำหวานไซส์เดียวกันก็คือว่าอันถุง เจ็ดพัน กีบสาวติ๊กตกใจโอ้ตายประเทศลาวเขาถึงขั้นนี้แล้วบ่ทุกอย่างแพงพิลึกพิโล โอ้ตาย ไข่กับตอนนั้นก็หน่วยพันกีบ แต่ซุมื้อนี้ส่วนหลายเป็นน้ำมันแม่นบ่คือน้ำมันเนาะอันที่สุดล่ะ มื้อใดก็คนไปต่อคิวซื้อน้ำมันเอาแท้ว่า เราสาวติ๊กเห็นข่าวมื้อเช้านี้มีหยังอันทั่วทั่วประเทศยังแต่สิบสามปั๊มว่าสิว่าโอ้ยตาย สติ๊กสิกินข้าวก่อนท่านแหละโอ้ยท่านแหละเป็นอะไรพี่น้องคนลาวเฮาทุกคนก็สู้ๆไปนำกันเดินเดี๋ยวมันสิผ่านไปหั่นดอกแต่แล้วก็ระวังคนที่อยากไปอันเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศและสติ๊กอยากเตือนเพราะว่าช่วงนี้แล้วก็คือว่าแบบ ทุกคนรู้ว่าเศรษฐกิจมันเป็นจังไดแล้วมีคนมาตั๋วกันหลายโดยเฉพาะผู้สาวๆหั่นนะถ้ามีคนมาตั๋วไปต่างประเทศสิเราบ่ต้องไปเด้อย่านย่านเขาจะตั๋วไปขาย คือว่าแหละซุมื้อมิจฉาชีพหรือว่าพวกคนบ่ดีมันก็เข้ามาในช่วงนี้แหละว่าซั่นซะช่วงที่คนเฮากำลังแบบอ่า คนเฮากำลังตกอับว่าซั่นซะเออมันช่วงนี้แหละเป็นช่วงอันตราย อยากฝากถึงทุกคนและสาวๆเฮาสาวๆบ่าวๆล่ะ บางคนโอเคอ่ามีนายหน้าจากอ่าประเทศอ่าเพื่อนบ้านอ๋อนายหน้าจากประเทศนั้นประเทศนี้จังซี่นะมาแบบโอเคตอนนี้อยากได้คนไปเฮ็ดเวียกอ่าจังซั่นจังซี่โรงงานนี้อยากได้คนสิล่ะบ่ต้องเชื่อแต่ว่าช่วงนี้เป็นตาย้านช่วงนี้บ่เป็นตาบ่ต้องเชื่อหยัง
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt.